เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หลายคนก็ถามมาดามแพมกันมาว่า ช่วงนี้เนี่ยอากาศไม่ดีเลย แดดก็ร้อนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้และที่สำคัญค่ะ มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยทำให้หน้าเนี่ยเป็นสิวทำความสะอาดหน้าก็ทำความสะอาดอย่างไรก็ไม่รู้แต่มาดามแพมคะแต่งหน้าโบกหนาขนาดนี้แน่นขนาดนี้แล้วมาดามแพมคะดูแลผิวอย่างไร ดังนั้นวันนี้นะคะมาดามแพมอยากจะมาบอกให้ท่านผู้ชมฟังกันค่ะ ว่ามาดามแพมเนี่ยรักษาผิวรักษาผิวหน้าอย่างไรสิวไม่ขึ้นแต่งหน้าแน่นขนาดนี้ยังไงก็ยังสวยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ กับ ห้า ขั้นตอนดูแลผิวสวยกับมาดามแพมค่ะ หลายคนคงสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่ามาดามแพมเนี่ยเจอทั้งฝุ่นทั้งมลภาวะวันนี้นะคะมาดามแพมเนี่ยจะมาสอนวิธีที่ทำให้หน้ามาดามแพมและผิวมาดามแพมเนี่ยขาวใสสวยและมีออร่ากันนะคะ เริ่มจากการล้างหน้าค่ะ ล้างหน้าอย่างไรให้สะอาดใช่ปะอ่ะก่อนอื่นนะคะเอาสิ่งแปลกปลอมออกจากหน้าก่อน <laughs> ขนตาปลอม และหลังจากนั้นค่ะใช้ทิชชู่เปียกเนี่ยแหละค่ะที่ใช้เช็ดตูดหรือใช้แตะหรือเช็ดอะไรก็แล้วแต่นะคะอ่ะเช็ดทำความสะอาดหนึ่งขั้นตอนก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาใช้โฟมล้างหน้า นีเวีย Pearl White Micro Booster กันนะคะ ตัวนี้เนี่ยดีมากเลยนะคะ ซึ่งเป็นสารสกัดจากไข่มุกค่ะเราทำความสะอาดกันก่อนนะคะ และหลายคนนะคะคงถามกันอย่างแน่นอนว่าทำไมต้องใช้ทิชชู่เปียกเนี่ยเช็ดสิ่งสกปรกออกไปก่อน อันนี้เนี่ยคือสิ่งสำคัญเลยนะคะ ก็คือเช็ดลูบออกค่ะ เพราะการขยี้เนี่ยมันทำให้รูขุมขนตันและทำให้เกิดสิวได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยหน้ามาดามแพมเนี่ยแต่งหน้าทุกวันแต่ไม่เห็นเป็นสิวเลยนะคะสวัสดีค่ะเป็นไหนคะลูกนะคะ ลูกสาวก็จะมาแบบว่าป้วนเปี้ยนนะคะ ถามว่าห้องน้ำใหญ่ขึ้นเพราะอะไรอ๋อให้แมววิ่งค่ะ เนี่ยเช็ดออกไปอย่างนี้นะคะลูบออกลูบออกลูบออกอย่างนี้นะคะ เพื่อทำความสะอาดก่อนหนึ่งครั้งค่ะและระหว่างเราเช็ดนะคะ เราก็จะมีแมวเนี่ยคอยให้กำลังใจเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ ดูสิคะหนึ่ง สอง สามและสี่นะคะ ก็จะมาคอยก่อกวนมาดามแพมอยู่อย่างนี้นะคะ เรื่อยๆไงเราก็ชอบแบบว่าเฮ้ยมีความสุขกับสัตว์เลี้ยง แล้วก็เป็นเวลาแห่งความสุขของเราในการล้างหน้าเช่นเดียวกันนะคะ ทุกคนดูนะคะ ตอนนี้นะทำความสะอาดกันแล้วนะคะ เอาล่ะและตอนนี้นะคะเรามาใช้นีเวียในการล้างหน้ากันนะคะ สูตรนี้เนี่ยบอกไว้เลยหลายคนที่หน้าหมองคล้ำเหมือนโดนทำของ ถามว่ามาดามแพมคะใครทำของใส่คะอ๋อผัวเนี่ยแหละค่ะคุณวิทย์เนี่ยแหละค่ะทำของใส่มาดามแพมอย่างแน่นอน หน้าหมองคล้ำแล้วแต่เราจะบอกไว้เลยค่ะ การใช้นีเวียโฟมล้างหน้าที่เป็นสารสกัดจากไข่มุกตัวนี้เนี่ยทำให้มาดามแพมเนี่ยหน้าใสขึ้นอย่างเยอะมากค่ะอ่ะถามว่ามาดามแพมคะเอาพับมาทำไมคะนี่แหละค่ะพับอาจารย์ฟูกเนี่ยแหละช่วยในการล้างหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะลูกสาวออกก่อนสิคะลูก ก่อนที่เราจะอาบน้ำเนี่ยเราก็จะทำการล้างหน้ากันก่อนนะคะอืมถ้าใครเนี่ยรู้สึกว่าเราจะต้องใช้โฟมล้างหน้าเยอะก็ใช้เยอะนะคะใช้น้อยก็ใช้น้อยค่ะแล้วแต่ค่ะบางคนก็บอกว่ามาดามแพมคะใช้เยอะเปลืองค่ะเปลืองก็เรื่องของเธออย่ามายุ่งกับฉัน <laughs> อ่ะดูนะคะนี่คือวิธีทำความสะอาดของมาดามแพมนะคะและหลังจากนั้นค่ะเราก็ใช้พับเนี่ยแหละค่ะถูทำความสะอาดทีหนึ่ง ถูไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าอะไรคะเอาสิ่งสกปรกออกจากใบหน้านะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยของนีเวียเนี่ยช่วยให้เราแบบว่าหน้าใสหน้าสวยแล้วก็สะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้ลดการหมองคล้ำจากการโดนแดดและเจอฝุ่นและก็สิ่งสกปรกมลพิษทั้งหลายทั้งปวงนะคะเพราะว่าเราต้องออกไปทำงานทุกวันไงไม่ได้แบบว่าเฮ้ยผัวให้เฝ้าบ้านหาตังค์เลี้ยงเราอะไรอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมขานี่นี่นี่อืมดูนะคะดูสิคะเริ่มสะอาดแล้วนะเริ่มสะอาดแล้วนะอืมโถเลยค่ะมาดามแพมคะอายไลเนอร์เอาออกไหมคะอ๋อไม่ต้องออกก็ได้ค่ะพรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องเขียนอืม เอาละค่ะและหลังจากนั้นเนี่ยหลายคนก็คงสงสัยใช่ไหมว่าพอมาดามแพมล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยเราจะกำจัดเซลล์ที่ตายไปแล้วได้อย่างไรนะคะผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยมักจะบอกว่าการที่หน้าเราเนี่ยหมองคล้ำเนื่องจากอะไรคะเซลล์ผิวที่ตายไปแล้วเนี่ยมันผลัดเองไม่ได้เพราะเราแก่แล้วขาดความเนียนนุ่มและชุ่มชื้นนะคะแต่โฟมล้างหน้านีเวียตัวนี้เนี่ยบอกไว้เลยค่ะล้างเสร็จแล้วเนี่ยหน้ายังมีความยืดหยุ่นและก็เด้งดึงนะคะไม่แห้งตึงด้วยนะคะแต่ที่สำคัญค่ะเราต้องสครับหน้ากันก่อนอันนี้ก็ซื้อกันในเซเว่นเนี่ยแหละ Royal Beauty Scrub with C นะคะซื้อกันในเซเว่นค่ะอ่ะดูอ่า ประมาณนี้พอนะคะและที่สำคัญค่ะการสครับหน้าแต่ละครั้งเนี่ยสัปดาห์หนึ่งแนะนำให้ทำเนี่ยไม่เกินสองครั้งต่อสัปดาห์นะคะนี่คือการกำจัดสิวเซียนและเซลล์ผิวที่ตายไปแล้วเดี๋ยวเราจะสอนให้แบบว่าทำมาร์กหน้าด้วยนะแล้วคุณจะรู้ว่ามาดามแพมเนี่ยทำอะไรกันบ้างนะคะเนี่ยใช้สครับนะคะค่อยๆขัดค่ะแล้วถ้าขัดทุกวันได้ไหมหยุดค่ะพักก่อนถามว่าพักก่อนเพราะอะไรถ้าเกิดเราสครับทุกวันเนี่ยผิวหน้าเราก็จะบางพอเราออกแดดเนี่ยหน้าก็จะหมองคล้ำมากยิ่งขึ้นนะคะและหลังจากที่เราล้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะเราอยากจะหน้าขาวหน้าใสมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะดังนั้นค่ะเราจะมาสอนการทำมาร์กหน้าค่ะด้วยมะขามเปียกผสมน้ำผึ้งนะคะนี่สองตัวนี้นะคะวิธีทำค่ะทำง่ายๆค่ะถ้าหน้าใหญ่ก็ควักเยอะหน่อยแต่ถ้าหน้าเล็กๆเนี่ยก็ไม่ต้องใช้เยอะนะคะอ่ะแต่แนะนำนะคะว่าให้ทำเนี่ยมาร์กหนึ่งครั้งเนี่ยน่าจะไม่เกินสิบนาทีพอเพราะว่า ห้าถึงสิบ นาทีพอนะเพราะว่าถ้าเกิดอย่างนั้นเดี๋ยวหน้าไหม้นะคะเดี๋ยวหน้ามันจะขาวมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าอ่ะคุณไม่ออกไปไหนเนี่ยแพมแนะนำว่าคุณทำได้แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่คุณจะต้องออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยแพมไม่แนะนำนะคะนี่ราคามะขามเปียกขัดตัวนะคะหรือขัดหน้าก็ได้แล้วก็ผสมกับน้ำผึ้งค่ะและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็คนให้เข้ากันแล้วก็ทาให้ทั่วใบหน้าทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีนี่อย่างนี้นะคะถ้าใครหน้าใหญ่เนี่ยก็ใช้เยอะหน่อยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าหน้าเล็กๆเนี่ยก็ใช้นิดเดียวพอนะคะมาดามแพมคะกลัวเปลืองค่ะถ้ากลัวเปลืองมึงก็ต้องกลัวไม่สวยบ้างแหละอะ ตามใจเลือกเอานะคะระหว่างสวยประกวบเปลืองเนี่ยแนะนำนะคะให้ทำเนี่ยสักประมาณสัปดาห์ละสองครั้งพอนะคะเนี่ยก็ทาไปให้ทั่วใบหน้าอย่างนี้นะคะแต่เราจะบอกไว้เลยค่ะ นีเวีย Pearl White Foam เนี่ยสามารถใช้ได้ทุกวันนะคะเพราะอ่อนโยนต่อผิวและทำให้ผิวเนี่ยสะอาดหมดจดค่ะและระหว่างรอนะคะ ห้าถึงสิบ นาทีเนี่ยถามว่ามาดามแพมคะมีสูตรนี้สูตรเดียวเหรอคะเอาเป็นว่าถ้าใครเนี่ยไม่ถนัดในสูตรนี้นะคะก็คือมะขามแล้วก็น้ำผึ้งเนี่ยอันนี้เนี่ยคือสูตรง่ายๆที่คุณสามารถหาได้ใน เซเว่นอีเลฟเว่น แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่คุณอยากจะทำสูตรอื่นนะคะถามว่ามะขามเนี่ยช่วยอะไรมะขามช่วยให้หน้าเนี่ยขาวใสมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็น้ำผึ้งเนี่ยการหมักไว้เนี่ยทำให้มดขึ้นอ๋อไม่ใช่ <laughs> เขาไว้ห้าถึงสิบนาทีถามว่าเพราะอะไรคะยิ่งใช้หน้ายิ่งเนียนหน้ายิ่งเด้งหน้ายิ่งเด็กค่ะแต่ถ้าเกิดว่าผสมมะนาวไปเนี่ยมันก็อาจจะเป็นกรดกัดหน้าค่อนข้างเยอะหน่อยอ่ะมีอีกสูตรนึงก็คือใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะหนึ่งส่วนนะคะเอาเป็นรสธรรมชาติน่าจะดีที่สุดแล้วก็ผสมน้ำผึ้งแล้วก็ผสมมะนาวอย่างนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะและสำหรับใครที่ตาหมองคล้ำเนี่ยก็บดกล้วยหอมเนี่ยใส่ไปด้วยนะคะสักสองชิ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กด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 มาร์กหน้าตัวอย่างนี้ไว้เนี่ยมันช่วยได้จริงๆนะคะรอยหมองคล้ำก็จะหายไปเราก็มานั่งเล่าให้ฟังนะคะก่อนที่ว่าอุ้ยใครกัดตีนน่ะ มีแมวแอบอยู่อ่ะ เอาละค่ะและเดี๋ยวเรามาล้างหน้ากันนะคะครบสิบนาทีแล้วค่ะมาดูผลลัพธ์กันดีกว่าค่ะและขั้นตอนนี้นะคะก็จะเลอะเทอะหน่อยนะคะท่านผู้ชมขาหน้ามันติดขี้เลยนะคะก็คือเราใช้น้ำเนี่ยลูบแล้วก็อืมนวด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 เพื่อให้ซึม <laughs> สู่ผิวอะไรอย่างนี้สวยนะน้องนะ
น่ากลัวมาก
อ่ะกว่าจะสวยเนี่ยกูก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะท่านผู้ชมขาอ่ะดูนะคะแล้วห้องน้ำเนี่ยก็จะสกปรกนะคะอ่ะรูดรูดรูดไปนะคะความสวยเนี่ยมันก็ต้องยากลำบากนิดนึงอ่ะใช้ทิชชู่เปียกเนี่ยถูขัดขัดไปนะคะอืม
ท่านผู้ชมดูสิครับ
ฮะ เมียสวยไหมสวยอ่ะแล้วหลังจากนั้นค่ะล้างหน้าค่ะเห็นไหมล่ะคะไม่ว่ามาดามแพมเนี่ยจะแต่งหน้าจัดขนาดไหนมาดามแพมก็สวยได้และตอนเช้านะคะประเทศไทยค่ะแดดร้อนแรงมากนะคะและที่สำคัญเนี่ยอาจจะทำให้หน้าน้องเนี่ยพองยิ่งกว่าหมูกรอบนะคะดังนั้นเนี่ยปกป้องผิวจากแสงแดดด้วยนี่เลยค่ะครีมกันแดดของ นีเวียซันนะคะ Perfect and White เนี่ยตัวนี้เนี่ยมีขายอยู่ใน เซเว่น อีเลฟเว่น และที่สำคัญค่ะอย่าลืมค่ะบำรุงผิวด้วย Royal Beauty Collagen Serum and Vitamin C ตัวนี้เนี่ยก็ทาไปก่อนแล้วหลังจากนั้นทากันแดดแล้วค่อยแต่งหน้านะคะแต่ที่สำคัญค่ะ ขาดไม่ได้เลยก็คือ นีเวีย Pearl White Foam ค่ะตัวนี้เนี่ยช่วยทำให้คุณสวยเสร็จจบครบในหนึ่งเดียวเพราะอะไรคะหน้าคุณจะไม่เป็นสิวและที่สำคัญค่ะหน้าคุณจะขาวใสประดุจไข่มุกนะคะ ใช้ได้ทุกวันนะคะ เอาละค่ะเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนดูแลผิวของมาดามแพมทั้ง ห้า ขั้นตอน เอาเป็นว่าใครนะคะที่อยากจะสวยแล้วก็ผิวพรรณดีเหมือนมาดามแพมนะคะ ก็ต้องตามหากันนะคะว่าอะไรขายอยู่ที่ไหน แต่ที่สำคัญค่ะ นี่เลยค่ะ นีเวีย Pearl White เนี่ยโฟมล้างหน้าสูตรที่ทำมาจากไข่มุกสวยนะน้องนะ ไปตามหากันได้ค่ะ ที่บูธวัตสันเซเว่นอีเลฟเว่นมีในห้างดังๆ อีกทั่วไปมากมายอย่างแน่นอน หาง่ายค่ะด้วยนีเวีย Pearl White Five in One Moisturizer Filter Foam ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวขอตัวไปจัดการกับใบหน้าก่อนนะคะ สวยใสไร้สิวไร้รอยหมองคล้ำอย่างแน่นอนค่ะ นีเวียค่ะ